ยินดีต้อนรับสู่ BlackBox Mystery เปิดกล่องความลับจับคดีมืด วันนี้เราจะมาเจาะลึกหนึ่งในปริศนาที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่และน่าขนลุกที่สุดตลอดกาลเลยก็ว่าได้นะคะ นั่นก็คือเหตุการณ์ช่องเขา Dyatlov
ครับ เรื่องราวของนักสกีปีนเขา 9 คนที่เข้าไปในเทือกเขาอูราลของสหภาพโซเวียตเมื่อปี 1959
แล้วก็ไม่ได้กลับออกมาอีกเลย
เป็นคดีที่ถึงแม้ว่าจะผ่านมาโอ้โห 60 กว่าปีแล้ว แต่ทุกครั้งที่กลับไปดูหลักฐานต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ยังสร้างความสับสน และก็ความน่าสะพรึงกลัวได้ไม่เคยเปลี่ยนเลย
จริงค่ะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องนี้มาบ้างแล้ว แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้แค่มาเล่าซ้ำนะคะ แต่เราจะเอาข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งมาเทียบกันเลย ทั้งรายงานการสืบสวนฉบับดั้งเดิม บันทึกชันสูตร แล้วก็บทวิเคราะห์จากยุคหลัง ๆ ด้วย เพื่อจะหาคำตอบว่าทำไมปริศนานี้ถึงยังมีคำอธิบายที่สมบูรณ์แบบสักที
ใช่ครับ ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือ การพยายามทำความเข้าใจว่าทำไมข้อเท็จจริงที่มันดูขัดแย้งกันเองแบบสุดขั้วเนี่ย ถึงมาเกิดขึ้นพร้อมกันในคืนเดียวบนภูเขาที่ชื่อว่าโคลัสยาคู
ซึ่งชื่อนี้ในภาษาท้องถิ่นก็แปลว่า ภูเขาแห่งความตายสินะคะ
ถูกต้องครับภูเขาแห่งความตาย
เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่จุดเกิดเหตุแรกเลย จุดที่ทีมค้นหาไปเจอ แล้วมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของความพิศวงทั้งหมด นั่นก็คือเต็นท์ของพวกเขา
ครับ เต็นท์ถูกพบในสภาพที่พังถล่มลงมา แล้วก็มีหิมะทับอยู่
แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องตกตะลึงทันทีก็คือเต็นท์มันถูกกรีดจากข้างในค่ะ
อืม นี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่สุดเลย ที่เปลี่ยนทิศทางการสืบสวนไปอย่างสิ้นเชิง
เพราะอะไรคะ
คือการกรีดจากด้านในเนี่ย มันแทบจะตัดทฤษฎีการจู่โจมจากข้างนอกทิ้งไปได้ทันทีเลย ไม่ว่าจะเป็นคนร้ายหรือสัตว์ป่า
อ๋อ เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นรอยมันควรจะมาจากข้างนอกเข้ามาข้างใน
ใช่ครับ แต่นี่มันคือการกระทำของคนที่อยู่ข้างในเอง เป็นสัญญาณของการหลบหนีไปที่ต้องเรียกว่าตื่นตระหนกแบบสุดขีดเลย
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ มีบางทฤษฎีที่พยายามจะอธิบายให้มันดูมีเหตุผลกว่านั้น อย่างเช่น เรื่องคาร์บอนมอนอกไซด์รั่วจากเตาให้ความร้อน ที่อาจจะทำให้พวกเขาสับสน และต้องรีบกรีดเต็นท์ออกมาหาอากาศ
ครับเป็นทฤษฎีที่มีคนพูดถึงอยู่เหมือนกัน
แต่มันก็ดูขัดแย้งกับสิ่งที่เราเจอทีหลังใช่ไหมคะ
ขัดแย้งมากครับ คือทฤษฎีคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยมีจุดอ่อนสำคัญเลยคือ รอยเท้าที่อยู่นอกเต็นท์มันไม่ได้แสดงถึงความสับสนมึนงงเลยนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยเป็นการเดินอย่างเป็นระเบียบ
อ้าว เหรอคะ
ครับ เป็นระเบียบมุ่งหน้าลงไปตามแนวเขา เหมือนกำลังหนีอะไรบางอย่างที่อยู่ตรงเต็นท์
แล้วที่สำคัญคือ ถ้าเป็นเพราะเตามีปัญหาจริง ๆ
ใช่ครับทำไมทุกคนถึงทิ้งของที่จำเป็นที่สุดในการรอดชีวิตไว้ทั้งหมด
ทั้งรองเท้า เสื้อโค้ท
อาหารทุกอย่างเลย การวิ่งเท้าเปล่าออกไปในอุณหภูมิติดลบ 30 องศาเซลเซียสเนี่ย มันบ่งบอกถึงความกลัวที่รุนแรง รุนแรงกว่าความกลัวที่จะหนาวตายซะอีก
โห นั่นเป็นจุดที่น่ากลัวมากจริง ๆ ค่ะ คือพวกเขากำลังหนีจากอะไรที่น่ากลัวเสียจน ความตายจากความหนาวกลายเป็นทางเลือกที่ดีกว่า
ถูกต้องครับ
แล้วการติดตามรอยเท้าพวกนั้นไป ก็นำไปสู่การเจอศพกลุ่มแรก
ครับกลุ่มแรกนี่เจออยู่ใต้ต้นซีดา ห่างจากเต็นท์ไปประมาณกิโลครึ่งได้
แล้วสภาพเป็นยังไงบ้างคะ
ภาพที่ทีมค้นหาเจอนี่น่าสลดใจมากครับ ร่างของชายสองคนสวมแค่ชุดชั้นใน อยู่ใกล้ๆซากกองไฟที่มอดไปแล้ว
แค่ชุดชั้นใน
ครับ แล้วที่มือของพวกเขานี่มีรอยไหม้ ผิวหนังถลอก เป็นหลักฐานชัดเจนเลยว่าพยายามต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด
พยายามจะก่อไฟ
ใช่ครับ แล้วยังมีร่องรอยการปีนต้นซีดาใกล้ๆด้วย กิ่งไม้ที่หักลงมาเนี่ย อยู่สูงถึง 5 เมตรเลยทีเดียว
เขาปีนขึ้นไปทำไมกันคะ เพื่อมองหาอะไรบางอย่าง หรือว่าเพื่อหักกิ่งไม้มาทำฟืน
เป็นไปได้ทั้งสองอย่างเลยครับ อาจจะพยายามมองย้อนกลับไปที่เต็นท์เพื่อดูว่า ไอ้สิ่งที่เขาหนีมามันยังอยู่หรือเปล่า หรืออาจจะพยายามหักกิ่งไม้แห้งเพื่อก่อไฟ แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร ความพยายามของพวกเขาก็ล้มเหลว
และสุดท้ายก็เสียชีวิตเพราะความหนาว
ครับ สาเหตุการตายในรายงานคือภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำกว่าปกติ ซึ่งก็ดูสมเหตุสมผลในสถานการณ์นั้น
และก็มีอีก 3 ร่าง รวมถึงร่างของคุณอีกอร์ Dyatlov ที่เป็นหัวหน้าทีมด้วยใช่ไหมคะ
ครับ พบในบริเวณใกล้เคียงกันในท่าทางที่เหมือนกับว่ากำลังพยายามคลานกลับไปที่เต็นท์
แต่ก็หมดแรงเสียก่อน
ใช่ครับ
ซึ่งจนถึงตรงนี้เรื่องราวมันก็ยังพอจะอธิบายได้ว่าเป็นโศกนาฏกรรมจากภัยธรรมชาติ จากความหนาวเย็น แต่ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเมื่อทีมค้นหาเจอร่างกลุ่มสุดท้าย
ใช่ครับ เวลาผ่านไปอีก2 เดือน จนหิมะเริ่มละลาย ร่างอีก4ร่างที่เหลือถูกพบในขุบเหวลึกที่อยู่ห่างออกไปอีก และการค้นพบครั้งนี้แหละครับ คือสิ่งที่ยกระดับคดีนี้จากโศกนาฏกรรม ให้กลายเป็นปริศนาที่ วิทยาศาสตร์แทบจะอธิบายไม่ได้เลย
มาลงลึกในรายละเอียดที่น่าขนลุกตรงนี้กันนะคะ ร่างของคุณลุดมิล่า ดูบินีนาถูกพบในสภาพที่ลิ้นและลูกตาทั้งสองข้างหายไป
ครับ
ส่วนคุณเซมยอนโซโลไทออฟก็ไม่มีลูกตาทั้งสองข้างเหมือนกัน หลายคนพยายามจะอธิบายว่าอาจจะเป็นฝีมือของสัตว์กินซาก
ครับ ก็เป็นทฤษฎีหนึ่ง
แต่ตามบันทึกการชันสูตร มันมีข้อสังเกตที่น่าสงสัยอยู่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คือโดยปกติแล้ว สัตว์ป่าจะเริ่มกินส่วนที่อ่อนนุ่มก่อนก็จริงนะ แต่การหายไปของอวัยวะที่เฉพาะเจาะจงมากๆอย่างลิ้นเนี่ย โดยที่ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายรุนแรงที่ใบหน้าหรือขากรรไกรเลย มันผิดปกติมาก
อ๋อ
แล้วสภาพศพที่ถูกเก็บรักษาไว้ค่อนข้างดีในหิมะ ก็ทำให้การเน่าเปื่อยตามธรรมชาติ ไม่น่าจะใช้คำอธิบายที่สมบูรณ์สำหรับอวัยวะที่หายไปแบบเกลี้ยงเกลาขนาดนั้น
แต่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดยังไม่ใช่เรื่องอวัยวะที่หายไป
ไม่ใช่ครับ
แต่เป็นสภาพบาดแผลภายในของผู้เสียชีวิตกลุ่มนี้
ใช่ครับ
หลายคนมีกระดูกซี่โครงหักละเอียดกะโหลกศีรษะร้าวอย่างรุนแรง แต่ประเด็นที่ทำให้ทุกคนต้องงงคือ บนร่างกายของพวกเขาไม่มีบาดแผลหรือรอยฟกช้ำภายนอกที่สอดคล้องกันเลย
นี่คือหัวใจของปริศนาทั้งหมดเลยครับ แพทย์ผู้ชันสูตรในยุคนั้นเนี่ยระบุในรายงานเลยว่า แรงกระแทกที่ทำให้เกิดบาดแผลรุนแรงขนาดนี้มันเทียบเท่ากับการถูกรถที่วิ่งด้วยความเร็วสูงชน
โห
หรือคลื่นกระแทกจากแรงระเบิด
แล้วมันเป็นไปได้ยังไงคะที่ร่างกายจะแหลกจากข้างใน แต่ข้างนอกยังดูปกติ
มันเป็นไปไม่ได้เลยครับ มันขัดกับหลักฟิสิกส์และชีวกลศาสตร์อย่างสิ้นเชิงเลย
ขอท้าทายประเด็นนี้หน่อยนะคะ เพราะมีทฤษฎีที่ดังมากช่วงหลังๆ ก็คือทฤษฎีแผ่นหิมะถล่มหรือ slab avalanche ที่มีงานวิจัยปี 2021 ใช้โมเดลคอมพิวเตอร์จำลองสถานการณ์ บอกว่าเป็นไปได้ที่แผ่นหิมะหนักๆ จะเลื่อนมากระแทกเต็นท์จนทำให้เกิดบาดแผลแบบนี้ได้ โดยไม่ทิ้งร่องรอยภายนอกมากนัก ทฤษฎีนี้มีน้ำหนักแค่ไหนคะ
ต้องยอมรับว่าเป็นทฤษฎีที่ดีที่สุดที่เรามีในแง่ของการอธิบายด้วยปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับ แต่ก็ยังมีช่องโหว่สำคัญอยู่หลายจุด
อย่างเช่น
อย่างแรกเลย ทีมกู้ภัยที่ไปถึงที่เกิดเหตุ ซึ่งเป็นนักปีนเขาที่มีประสบการณ์สูง ไม่ได้รายงานถึงร่องรอยของหิมะถล่มขนาดใหญ่เลย
อืม
อย่างที่สองรอยเท้าที่เดินออกจากเต็นท์อย่างเป็นระเบียบในช่วงแรก มันไม่ใช่รอยเท้าของคนที่เพิ่งถูกหิมะถล่มทับแล้วขุดตัวเองออกมาในสภาพเจ็บหนัก
จริงด้วยค่ะ
และที่สำคัญที่สุด ทฤษฎีหิมะถล่มไม่สามารถอธิบายหลักฐานอีกชุดหนึ่งได้เลย
ซึ่งก็คือ
ร่องรอยของสารกัมมันตรังสีครับ
มาถึงประเด็นที่ทำให้เรื่องนี้หลุดโลกไปเลยนะคะ มีการตรวจพบร่องรอยของสารกัมมันตรังสีในระดับที่สูงกว่าปกติบนเสื้อผ้าของผู้เสียชีวิตบางคน
ครับ โดยเฉพาะเสื้อสเวตเตอร์ตัวหนึ่งที่ดูเหมือนจะถูกส่งต่อกันใส่
มันมาจากไหนกันคะ
นี่คือจุดที่ทำให้ทฤษฎีเรื่องการทดลองอาวุธลับของโซเวียตมีน้ำหนักขึ้นมาทันที คือต้องเข้าใจว่าบริเวณเทือกเขาอูราลในยุคสงครามเย็นเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีกิจกรรมทางทหารเยอะมาก
อ๋อ
มีความเป็นไปได้ว่ากลุ่มของ Dyatlov อาจจะบังเอิญเข้าไปอยู่ในบริเวณที่มีการทดสอบอาวุธบางอย่าง อาจจะเป็นขีปนาวุธ หรืออะไรที่เกี่ยวกับนิวเคลียร์
ซึ่งมันอาจจะเชื่อมโยงกับหลักฐานแปลกๆชิ้นต่อไปด้วย คือคำให้การของญาติญาติในพิธีศพ ที่บอกตรงกันว่าผิวของผู้ตายบางคนมีสีส้มเข้มผิดปกติ
ครับ
แล้วผมของพวกเขาก็กลายเป็นสีเทาทั้งที่ยังหนุ่มสาว อาการพวกนี้มันสอดคล้องกับการได้รับรังสีหรือสารเคมีใช่ไหมคะ
สอดคล้องอย่างน่าทึ่งเลยครับ อาการผิวหนังเปลี่ยนสีรุนแรง หรือที่เรียกว่า hyperpigmentation และการที่สีผมเปลี่ยนไปเร็วขนาดนั้น มันไม่ใช่อาการของคนที่หนาวตายหรือบาดเจ็บจากการตกเขา
แต่เป็นลักษณะของ
เป็นลักษณะที่พบได้ในผู้ที่สัมผัสกับรังสีหรือสารเคมีอันตรายในปริมาณสูง การรวมกันของบาดแผลภายในที่อธิบายไม่ได้ กับหลักฐานเรื่องรังสี มันทำให้ทฤษฎีทางทหารดูน่าเชื่อถือขึ้นมามากเลย
แล้วยังมีอีกหนึ่งจิ๊กซอว์ที่อาจจะเชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกัน ในคืนที่เกิดเหตุ มีรายงานจากกลุ่มนักปีนเขาอีกกลุ่มที่อยู่ห่างออกไปหลายสิบกิโลเมตร
ครับ มีรายงานนี้อยู่
พวกเขายืนยันว่าเห็นวัตถุทรงกลมสีส้มเรืองแสง ลอยอยู่บนท้องฟ้า ในทิศทางเดียวกับภูเขาแห่งความตาย
อืม
แสงปริศนานี่มันคืออะไรคะ ขีปนาวุธที่ผิดพลาด หรือเป็นอะไรที่แปลกกว่านั้น
นั่นคือคำถามที่ยังไม่มีใครตอบได้เลยครับ รายงานเรื่องแสงสีส้มเนี่ยถูกบันทึกไว้ในเอกสารการสืบสวนด้วยซ้ำแสดงว่าทางการก็ให้ความสนใจ แต่ก็ไม่มีคำอธิบายใดๆออกมาเลย แสงนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการทดลองทางทหารที่ว่า
หรืออาจจะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เรายังไม่รู้จัก
หรือสำหรับบางคนมันคือหลักฐานที่ชี้ไปทางทฤษฎีนอกโลกไปเลย
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำเราไปสู่บทสรุปอย่างเป็นทางการของการสืบสวน ที่อาจจะประหลาดกว่าหลักฐานทั้งหมดที่เจอมาซะอีก
ใช่ครับ
หลังจากสืบสวนได้ไม่นานทางการโซเวียตก็สั่งปิดคดีอย่างรวดเร็ว พร้อมกับสรุปสาเหตุการตายว่า เป็นเพราะพลังอำนาจลึกลับที่ไม่อาจต้านทานได้
An unknown compelling force.
คำสรุปแบบนี้มันหมายความว่าอะไรกันแน่คะ
การใช้คำแบบนี้มันไม่ธรรมดาอย่างยิ่งเลยในกระบวนการทางกฎหมาย มันแทบจะเป็นการยอมรับว่าพวกเขาไม่รู้ หรือไม่ก็ไม่สามารถพูดได้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เหมือนเป็นการตัดจบ
ใช่ครับ ถ้ามองในมุมทฤษฎีสมคบคิดนะ นี่คือการปิดปากที่ดีที่สุด การสรุปว่าเป็นพลังลึกลับ ก็คือการบอกว่าต้องสืบสวนต่อแล้ว เพราะมันเกินความสามารถที่จะเข้าใจได้ ซึ่งมันอาจจะเป็นวิธีที่สะดวกที่สุด ในการปกปิดความผิดพลาดร้ายแรงของการทดลองอาวุธลับ
เหมือนกับว่ายิ่งพยายามหาคำตอบที่เป็นเหตุเป็นผลมากเท่าไหร่ ปริศนาก็ยิ่งพาเราไปสู่ดินแดนที่เหนือธรรมชาติมากขึ้นเท่านั้น เรามีกลุ่มนักปีนเขาที่เชี่ยวชาญ วิ่งหนีตายจากเต็นท์โดยไม่สวมรองเท้า
บางคนแข็งตาย แต่บางคนกลับมีบาดแผลภายในเหมือนถูกระเบิดอัด แต่ข้างนอกกลับไม่มีร่องรอย
แถมยังมีเรื่องรังสี แสงประหลาด แล้วก็อวัยวะที่หายไปอีก
จนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีทฤษฎีไหนเลยนะครับ ที่สามารถอธิบายทุกข้อเท็จจริงอย่างสมบูรณ์
คือแต่ละทฤษฎีก็มีช่องโหว่ของตัวเอง
ใช่ครับ ทฤษฎีหิมะถล่มอธิบายการหนีออกจากเต็นท์ได้ แต่ไม่อธิบายเรื่องรังสีกับแสงบนฟ้า ทฤษฎีทดลองอาวุธ อธิบายเรื่องรังสีกับบาดแผลได้ แต่ก็อธิบายไม่ได้ว่าทำไมเต็นท์ถึงถูกกรีดจากข้างใน
แล้วทำไมรอยเท้าถึงดูเป็นระเบียบในช่วงแรก
แต่ละทฤษฎีตอบได้แค่บางส่วนของภาพ แต่พอนำมารวมกันมันกลับเต็มไปด้วยความขัดแย้ง
แล้วก็เป็นความขัดแย้งที่น่ากลัวนี้เองที่ทำให้เรื่องนี้ยังคงอยู่กับเรามาจนถึงทุกวันนี้ สิ่งที่ทำให้ช่อง Dyatlov ยังคงเป็นฝันร้ายไม่ใช่แค่เพราะความลึกลับของมัน แต่เป็นภาพของมนุษย์ที่ต้องเผชิญหน้ากับบางสิ่งในวาระสุดท้ายของชีวิต
บางสิ่งที่ทรงพลังและแปลกแยกจากประสบการณ์ของมนุษย์โดยสิ้นเชิง
และนั่นอาจจะเป็นความหมายที่แท้จริงของคำว่าพลังอำนาจลึกลับที่ไม่อาจต้านทานได้ มันอาจจะไม่ใช่แค่การปกปิดความจริง แต่เป็นการยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า ในคืนนั้นบนภูเขาแห่งความตาย สิ่งที่เกิดขึ้นมันอยู่เหนือความเข้าใจของพวกเขาจริง ๆ
บทสรุปของทางการโซเวียตทิ้งคำถามสุดท้ายที่สำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันนะคะ คำว่าพลังอำนาจที่ว่านั้น มันหมายถึงพลังธรรมชาติที่โหดร้ายในรูปแบบที่เราไม่เคยรู้จัก หรือว่ามันเป็นแค่ราชสำหรับพลังที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเอง แล้วควบคุมมันไม่ได้ จนเกิดเป็นโศกนาฏกรรมที่ต้องถูกปกปิดไว้ตลอดกาล บางทีคำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าทฤษฎีไหนถูก แต่อยู่ที่ว่าทำไมหลักฐานทั้งหมดถึงชี้ไปในทิศทางที่เป็นไปไม่ได้ พร้อมๆกัน